วันนี้นะครับผมเราจะไปดูความลับต่างๆใน Brookhaven นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีความลับอะไรกันบ้างนะมันมีอะไรแปลกกันบ้างมันมีอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างความลับอะไรต่างๆนะครับผมนะ ก่อนรับชมก็ขอคนละหนึ่งไลค์ได้ไหมครับผมนะ ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลย EP ที่เท่าไหร่วะจำไม่ได้ละ <laughs> สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาได้ไปชมความลับแรกก็คือ อะไรนะเราสามารถเขียนข้อความบนกล่องได้เว้ยบนกล่องบล็อกนะ ถ้าเราจะไปส่งของอะไรใช่ไหมเราจะไปส่งของลูกค้าอะไรเงี้ยกดมาตรงที่กระเป๋าเราก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆหรือเปล่าวะ นี่กล่องนี่เราจับขึ้นมาเราสามารถเขียนอะไรลงตรงนี้ได้แทนคำว่าบล็อกนะท่านผู้ชมนี่กดมาตรงที่รูปเมาส์แล้วเราก็ใส่คำได้นะ เห็นมันจะขึ้นว่า word ใช่ไหม มันเราสามารถใส่คำได้อย่างเช่นผมจะส่งอะไรดีวะ <laughs> ส่งไปกล่องจดหมายอีเมล ย้อนยุคย้อนกลับไอ้ไกลนี่เอาฉันกระโดดขึ้นเห็นไหมมันก็จะเป็นอีเมลเห็นไหมนี่ โคตรเท่เลยด้วย นี่เราจะไปส่งกล่องให้คนอื่นส่งเมลส่งอีเมลครับผม ส่งอีเมลไม่นะนายมานี่ก่อน นายมารับกล่องอีเมลจากฉันก่อนนายมารับกล่องไปก่อนเราส่งกล่องให้นายเนี่ยนายจะเอาหรือเปล่านายไม่เอาเหรอ นายไม่เอาสวัสดีเจ้าแม่สาวหน่อยเอากล่องจากฉันไหมฉันมาส่งอีเมล หรือเปลี่ยนคำเป็นอะไรดีวะมาส่งระเบิดก็ได้บอม <laughs> แบบนี้ได้ปะนี่ไงเอ้ยหนูน้อยเอากล่องไว้ซะ ฉันมาส่งระเบิดมาส่งบอมแนวไหนวะเนี่ยหนูยังงงเลยเอากล่องไปดีเอาไปดีเอาไปดี <laughs> ไอ้ก็บอกว่าฟรีโรงแรมเหรอโอเคผมเข้าไปเลยนั่งเลยแล้วกันเอากล่องวางไว้ได้ปะเอ้ยอะไรนี่ FC อะไรนี่ เอ้ยคนไทยเหรอถ้า FC ผมต้องคนไทยผมบอกตัวปลอม <laughs> ไม่นะฉันเป็นตัวปลอม ถ้านายเป็น FC ฉันนายเอากล่องจากฉันสินายเอากล่องไปเลยเดี๋ยวคนที่บอก FC น่าจะอยู่ด้านนอกหรือเปล่าวะคนด้านในเนี่ยน่าจะเดี๋ยว เขาบอกว่าตัวจริงเหรอเอากล่องไปดีให้กล่องเนี่ยให้กล่อง English or Indo please เขาบอกว่าให้พิมพ์ภาษาอังกฤษหรือภาษาอินโดเหรออ๋อคนนี้เขาน่าจะเป็นคนอินโดนีเซียแต่อันนี้คนไทยเอากล่องไปสิเป็น FC จริงเหรอ FC จริงเอากล่องไปดิฉันจะมาส่งจดหมายไม่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะไปดูความลับอันต่อไปกันเลยอันต่อมานะท่านผู้ชมนะเป็นห้องลับ บ้านที่เพิ่งอัปเดตเข้ามานะ แต่ถ้าคนเห็นคลิปนี้นานแล้วนี่ก็น่าจะกลายเป็นบ้านเก่า ถ้าใครเพิ่งดูก็จะเห็นว่าบ้านนี้เป็นบ้านใหม่ประมาณนั้น นี่ไงบ้านหลังสุดท้ายเนี่ย บ้านหลังนี้มันมีห้องลับด้วย ไม่ได้พามาดูตู้เซฟนะตู้เซฟก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะผู้ชมเดี๋ยวรอให้บ้านผมโหลดเสร็จก่อนโอ้มันช่างช้าเหลือเกินนี่ไงเราก็ขึ้นมาตรงนี้ แล้วเราก็จะเจอกับตู้เซฟตรงนี้นะท่านผู้ชมเข้ามาในห้องน้ำนี่เห็นไหมเราก็จะเจอกับตู้เซฟ สบายๆเจอง่ายๆแล้วมันจะมีห้องลับอีกที่หนึ่งก็คือห้องใต้หลังคาท่านผู้ชมนี่สมมติว่าเราขึ้นบันไดมาใช่ปะ มันจะอยู่ซ้ายมือตรงนี้เลยเว้ยนี่เห็นไหมแล้วมันก็จะเป็นห้องใต้หลังคาตรงนี้นี่หัวเราก็จะทะลุประมาณนั้นนะ สำหรับห้องลับบ้านหลังนี้นะท่านผู้ชมแล้วมันจะมีอีก ที่หนึ่งนะท่านผู้ชมอันนี้เป็นอันต่อมาเลยแล้วกัน นี่ท่านผู้ชมเห็นไฟนี่ปะ ผมไม่รู้ว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องกับคิตตันอันนี้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูคิตตันตัวอย่างกันท่านผู้ชม โอ้โหโบสถ์อยู่ฟากนู้นเหรอผมจะพาไปโบสถ์โอเคเราก็เดินทางมาโบสถ์กันนะผู้ชม นี่อยู่ทางนี้โอ้ไม่โอ้โหผมตกโอเคขึ้นใหม่ละ <laughs> นี่เอ้ท่านผู้ชมเอาบันไดมาก่อน อยู่ไหนว่าบันไดวะ ขั้นแรกเดี๋ยวข้ามนี่ไปก่อน อย่างต่อมาให้เอาบันไดมาเอาถุงนอนด้วยนะ ประมาณนั้น โอเค แล้วก็ถุงนอนนะผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชมมาถุงนอนออกมานะ แล้วก็เอาวางประมาณที่มันจะเห็นข้างใน ประมาณนี้เห็นหรือเปล่าวะมันจะเห็นข้างในเปล่าวะเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู ท่านผู้ชมเห็นคิตตันอันเหลืองๆนี่ปะ จำไว้ดีๆนะนี่แล้วมันจะมีเส้นแบบนี้ใช่ปะ อันนี้มันสามารถดูได้แค่นี้ในบ้านหลังใหม่เรามันมีเว้ยแต่มันไม่มีแสงแบบนี้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมก่อนผมจะไปบ้านหลังนั้นผมขอตีระฆังทีหนึ่งได้ปะ อ้าวเวรกรรมผมเอาที่นอนวางเฉย โอเคแล้วก็วาไปที่บ้านเผื่ออันนั้นมันเรืองแสงไงท่านผู้ชมมันมีชิ้นส่วนแบบนั้นจริงๆนะเว้ยไอ้สวัสดีแกแอบเข้าบ้านฉันทำไมเนี่ยใครวะ ไอ้ท่านผู้ชมเอาบันไดออกมาเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม แล้วก็ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่แล้วก็เอาถุงนอนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึง เอาถุงนอนไว้ประมาณนี้แล้วท่านผู้ชมก็ขึ้นไปนอนเว้ย นี่ แล้วมันก็จะเจอกับไอ้สิ่งที่ผมบอกเห็นไหม มันจะเป็นเส้นๆนะท่านผู้ชมเห็นปะ ผมจะทำภาพยังไงดีวะ นี่เห็นปะเป็นเส้นๆแบบนี้เนี่ย ไล่สามเหลี่ยมนั้นเห็นไหมอยู่ตรงนี้อยู่ซ้ายมือเห็นปะมันไม่เรืองแสงเว้ยท่านผู้ชม มันคือสิ่งลึกลับอะไรในแมปว่าน่าจะเกี่ยวกับ Mr. Brookhaven หรือเปล่านี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะก็ลองมาดูกันได้ก็ทำตามผมประมาณนี้นะท่านผู้ชมจริงๆมันมีได้ไงเนี่ยแล้วใครไประเบิดบ้านผมมาเนี่ย <laughs> มาท่านผู้ชมต่อมาเป็นที่เดินแบบนะท่านผู้ชมเป็นอาชีพใหม่หรือเปล่า คลิกมาตรงที่ Avatar Creator แล้วเราก็คลิกมาตรงที่แฟ้มตรงนี้แล้วเราก็เลือกอาชีพ โมเดลประมาณนั้นเป็นอาชีพนายแบบ แล้วเราก็จะมีสถานที่ทำงานก็คือที่เดินแบบนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ตรงนี้ เอ๊ะรู้สึกว่าที่ร้องเพลงมันทำมาใหม่ด้วยโอเคเดี๋ยวค่อยไปพูดถึงแล้วกันนี่เป็นที่เดินแบบ โมเดลลิ่งเป็นที่เดินแบบผมเดินแบบแล้วก็เก๊กท่าหล่อๆ <laughs> ท่าหล่อๆที่สุดในชีวิตฉันแล้ว <laughs> นี่ก็จะมีห้องอะไรประมาณนั้นท่านผู้ชมเห็นไหมแล้วก็สามารถนั่งเห็นไหมเป็นดารา เดินแบบแอคเงี้ย แต่งหน้าอะไรก็ว่ากันไปนี่เราสามารถมากดเอาอาชีพตรงนี้ก็ได้ประมาณนั้น แล้วก็เป็นสถานบันเทิงที่เล่นดนตรีหรือเปล่าที่มันจัดน่าจะจัดมาใหม่นะท่านผู้ชม นี่ขอนอกเรื่องเป็น stage เวทีอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวผมดูด้านบนก่อนมันมีอะไรใหม่ปะวะ สำนักข่าวก็น่าจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เปิดปิดไฟอันนี้คืออะไร อ๋อเปิดปิดผ้าม่านได้ด้วยท่านผู้ชมดูดิ กดไปตรงที่คำว่า curtain นี่ท่านผู้ชมแล้วก็จะเป็นผ้าม่านนะเปิดปิดผ้าม่านได้อันนี้ก็คือระบบใหม่ ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย อิดเกโคตรเต้เลยว่ะ จัดไป ต่อมานะท่านผู้ชมนี่อยู่บรรยากาศยามมืดโอ้บ้านจรวดก็มาท่านผู้ชมกดมาที่กระเป๋าท่านผู้ชมเคยเห็นกล่อง prop นี่ป่ะท่านผู้ชมเคยสังเกตป่ะว่ากล่อง prop นี่มันสามารถ เอาสิ่งของพวกนี้เลยนะเว้ยที่มันสามารถจัดวางได้เราสามารถเอาไปจัดวางในบ้านคนอื่นได้นะเว้ย อันนี้ผมพูดจริงๆนะมันสามารถเอาไปวางบ้านคนอื่นได้จริงๆอ้าวอันนี้ดูนะชื่อนะไม่ใช่บ้านผมนะใช่ป่ะนี่ใช่ป่ะ ดูชื่อคนนี้นะ ไม่ใช่บ้านผมนะผมสามารถเอาของพวกนี้ไปวางไว้ในบ้านเขาได้ เห็นไหม อย่างเช่นสมมุติว่าผมจะเอาควันนี่มาควันแดงๆนี้อ้าว กำลังจะสมมุตินายก็โต๊ะบ้านแล้วเหรอ <laughs> เป็นสมมุติบ้านหลังอื่นก็ได้นะท่านผู้ชมมูหลังนี้ก็ได้รู้สึกว่าชุมชนนี้จะแบบวุ่นวายเหลือเกินก็ทำอะไรกันนี่ เราสามารถเอาควันมาปล่อยตรงนี้ได้ประมาณนั้นเห็นไหมนี่ผมก็คลิกเราสามารถเปลี่ยนสีควันได้ด้วยนะคลิกตรงรูปเมาส์ นี่มันก็จะเปลี่ยนสีควันเปลี่ยนได้กี่สีไม่รู้นี่เอาควัน <laughs> ถ้าโดนแบนก็อีกเรื่องหนึ่งนะท่านผู้ชมสามารถปล่อยได้4จุดนะท่านผู้ชม กล่อง prop นี่สรรพคุณมันก็คือมันสามารถใช้ได้ประมาณ4ชิ้นนะประมาณนั้นสมมติว่ากล่องของขวัญก็ได้4สมมติว่าเราจะเอากล่องของขวัญ2ชิ้นแล้วก็ อีก2ชิ้นเป็นต้นสนสมมติมันก็จะได้4พูดง่ายๆกล่อง prop ใช้ได้แค่4ประมาณนั้น นี่แล้วก็ปล่อยควันม่วงถ้าเราจะเก็บเราก็คลิกไปตรงที่วัตถุที่เราจะเก็บประมาณนั้นนี่ ก็ทำอะไรกันวะทำไมมันดูวุ่นวายอย่างวะ ระเบิดขว้างสักหน่อยดิ ตูม <laughs> อันนี้นอกเรื่องเราก็สามารถวางของไว้บ้านคนอื่นใช่ไหม คนนี้เขาก็สามารถวางของไว้บ้านคนอื่นได้ประมาณนั้นในกล่อง prop ของเรามันเป็นกล่องที่สรรพคุณมากเลยนะท่านผู้ชมอันนี้สำหรับผู้เล่นใหม่นะผู้เล่นเก่าเขาอาจจะรู้แล้วแหละ เราสามารถวางม้าได้ด้วย วางไว้บ้านเขตคนอื่นวางมั่วซั่วอะไรก็วางไป มีม้าเล็กด้วยอะไรก็วางกันไป ก็จะประมาณนี้สำหรับกล่อง prop อย่างต่อมานั้นท่านผู้ชมอันนี้มันเป็นของที่เพิ่งเข้ามาใหม่ไปกดมาที่กระเป๋า ท่านผู้ชมเคยสังเกตหรือเปล่าว่า อันนี้มันคืออะไรมันจะเป็นบัตรนะเว้ยนี่บัตรอันนี้ มันเป็นใบขับขี่นะท่านผู้ชมนะ สามารถให้ตำรวจดูได้ถ้าเราขับรถอะไรประมาณนั้นเห็นไหม มันเขียนว่าใบขับขี่นะท่านผู้ชมหมดอายุประมาณปี2029นะ ถ้านับตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปก็จะประมาณ5ปีหรือเปล่าใบขับขี่ ที่แรกผมนึกว่าบัตรประชาชนเด็กผมลืมว่ามันมีคำว่า driver อยู่ <laughs> ใบขับขี่นะพูดง่ายๆในกระเป๋าเรา แล้วก็มีตั๋วจ่ายอะไรนี่ ticket นะอารมณ์เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนจ่ายใบเสร็จอะไรสักอย่างหรือเปล่า นี่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นใบเสร็จเกี่ยวกับอะไรนะ ticket อะไรก็ว่ากันไป เอ้ยสวัสดี cameraman นายมาทำอะไรอยู่นี่ cameraman <laughs> คาเมล่าเด็กหน่อย คาเมล่าเด็กน้อยเรา นายมาทำอะไร นายยกมือซะโดยดี นายถอยงั้นเหรอ นายโทรหาใครไม่นะ ฉันกลัวแล้ว แล้วด้านนี้ก็ทำอะไรกันเห็นไหมเห็นไหมเราก็สามารถมาตั้งของอะไรกับเพื่อนได้ประมาณนั้นมันมีให้ตั้งหลายอย่างนะท่านผู้ชมนะ มาท่านผู้ชมอย่างต่อมาก็เป็นกล่อง prop เหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะมันจะมีบ้านที่มาใหม่ก็คือ เนี่ยเดี๋ยวมันตั้งไม่ได้ปะมันไม่สามารถตั้งบนถนนได้นะเนี่ยผมจะตั้งตรงนี้ มันเป็นบ้านแคมป์ทหารไปเดี๋ยว นี่ท่านผู้ชมกดมาที่รูปเมาส์ นี่เห็นไหมกดไปเรื่อยๆ กดไปเรื่อยๆนี่ไม่ใช่อีกอันนึงหรือเปล่า นี่มันจะเป็นบ้านแคมป์ทหารอันนี้ก็สามารถมาตั้งกันได้ ผมเก็บบ้านหลังนี้ก่อนนี่มันเป็นแคมป์ทหารที่มาใหม่นะท่านผู้ชม ประมาณนั้นถ้าจะเก็บก็คลิกเก็บนี่ก็จะโดนชาวบ้านเขาแบนนะไม่ใช่เขตของเรานะประมาณนั้น มาท่านผู้ชมบางคนอาจจะยังไม่รู้นะการเปลี่ยนสีปืนการเปลี่ยนอะไรต่างๆนี่ผมขอบอกไว้ก่อนนะมันก็อัปเดตมาช่วงหนึ่งแล้วใช่ไหมสมมติเราคลิกปืนใช่ป่ะสมมติเราใช้ปืนเรากดมาที่ฟันเฟืองแค่นี้ เราก็สามารถเลือกปืนได้ ประมาณนั้น สมมติว่าเราเอามาทุกปืน มันจะมีปืนบางอันนะเปลี่ยนไม่ได้อย่างเช่นปืนพกมันเปลี่ยนได้แค่ใส่ปลายกระบอกปืนแค่นั้นเก็บเสียงแค่นี้ แล้วก็ปืนเนี้ยก็ ใส่ได้แค่ปลายกระบอกปืนอะไรก็ว่ากันไป แต่บางปืนมันจะแต่งได้นะผู้ชมอย่างเช่นปืนอันนี้ เรากดมาที่ฟันเฟืองเราสามารถเลือกปืนข้างในอีกได้ทีหนึ่งนะท่านผู้ชมใช่ไหมนี่ ไม่จะเป็นเวกเตอร์ปืน M16 อะไรก็ว่ากันไปผมก็ไม่รู้จักชื่อนะนี่ ก็สามารถเลือกปืนได้หลายแบบและปืนอันนี้เราสามารถใส่ปลายกระบอกปืนได้ประมาณนั้นใช่ไหมเจ้าแม่สาวน้อย นี่ที่เก็บเสียงปืนก็จะประมาณนี้แหละการเปลี่ยนปืนนี่ต้องเป็นปืนกระบอกนี้นะท่านผู้ชมมันจะได้เปลี่ยนได้หลายแบบ สามารถใส่ไฟฉายอะไรก็ได้ใช่ไหมวะนี่ใส่ไฟฉายปืนตกแต่งปืน หลายแบบหลายแบบ โอเคจะประมาณนี้ มาท่านผู้ชมสำหรับความลับของเราก็จะประมาณนี้นะ สำหรับมือใหม่อะไรก็ว่ากันไปนะ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมกับความลับ ฉันไปแล้วบ๊ายบาย ไปเลยครับผม